เริ่มกันที่เว็บไซต์
ค่ะ
ราชกิจจานุเบกษากันละกันนะคะในการเผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เรื่องของการให้งดเว้นการคัดเลือกหรือว่าสรรหาบุคคลให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.ที่ 23/2560 ที่มีการได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ค่ะ ตามที่ได้มีคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 23/2560 ลงวันที่ 5 เมษายน 2560 เรื่องมาตรการในการแก้ไขปัญหาความต่อเนื่องของผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีการคัดเลือกหรือสรรหาบุคคลให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกรมการตรวจเงินแผ่นดินตลอดจนกำหนดวิธีการได้มาซึ่งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินแต่ว่ารัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์การคัดเลือกและการสรรหาบุคคลให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไว้แล้วจึงสมควรดำเนินการให้เรื่องนี้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องและควรให้งดเว้นการคัดเลือกหรือสรรหาบุคคลให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไว้ก่อนเช่นเดียวกับกรณีของกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดิน และกรรมการสิทธิมนุษยชนโดยในระหว่างเวลาที่ยังไม่มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวเห็นควรกำหนดการดำเนินการในกรณีการพ้นจากตำแหน่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามหลักการของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 อันจะเป็นการสอดคล้องกับมาตรา273 วรรค 1 ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ค่ะ
ส่วนกรณีของกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินยังคงมีปัญหาข้อกฎหมายในเรื่องความชัดเจนของวาระการดำรงตำแหน่งและการพ้นจากตำแหน่ง ดังนั้นเพื่อแก้ไขข้อขัดข้องทางกฎหมายและให้เกิดความต่อเนื่องในการปฏิบัติหน้าที่ จึงเห็นควรให้ดำเนินการในกรณีของกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินต่อไป ตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.ที่ 23/2560 อาศัยอำนาจตามมาตรา 265 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ประกอบกับมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2557 จึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ 1. ให้งดเว้นการคัดเลือกหรือสรรหาบุคคลให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 23/2560 จนกว่าจะมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งออกตามความในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ใช้บังคับ หรือจนกว่ามีคำสั่งเป็นอย่างอื่น
2 ในกรณีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพ้นจากตำแหน่งตามวาระให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่พ้นจากตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะมีพระราชบัญญัติว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญตามข้อ 1 ใช้บังคับหรือจนกว่าจะพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่น 3 ในกรณีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นนอกจากพ้นจากตำแหน่งตามวาระตามข้อที่ 2 ให้ศาลรัฐธรรมนูญประกอบด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเท่าที่เหลืออยู่และให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเท่าที่เหลืออยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป 4 คำสั่งนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ